จะมีชุดแต่งในกันชนมาให้ด้วยโห สวยๆดูสปอร์ตเลยครับ ซอกต่างๆของรถคันนี้นะครับดูได้เลยนะครับว่ามันเป็นรถเดิมนะครับรถไม่เคยเกิดเหตุชนหน้าชนท้ายชนข้างแน่นอนนะครับใครที่กำลังมองหารถแบรนด์หลักอยู่นะครับทั้งเร็วทั้งแรงทั้งประหยัดแนะนำเป็นคันนี้นะครับท่านผู้ชมนะเขาจัดทรงมาอะไรเพราะว่าเขาเปลี่ยนโช้คเป็น Profender ตัวมี sub tank นะครับตัวนี้ชุดโช้คนี่ก็ประมาณ สามหมื่นห้าพัน ได้นะครับท่านผู้ชมนะนี่เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหมสวยๆเลยนะครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับอาร์ต BIGCAR ครับศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด หก หก ห้า เก้า แปด วันนี้ผมนำรถที่ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วเป็นรถยอดนิยมอีกรุ่นนึงนะมานำเสนอนะครับเป็น Isuzu นะครับ MU-X หนึ่งจุดเก้า DVD Navigator นะครับคันนี้เป็น สอง ดับเบิลยู ดี ปี สองพันสิบเก้า นะครับผมเอามาขายในราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับท่านผู้ชมนะนี่เห็นไหมเลขตัวรถนะครับจะเป็น เอ็ม พี หนึ่ง ที เอฟ อาร์ แปด เจ็ด จี เค ที ศูนย์ ศูนย์ สาม ห้า เจ็ด หก นะครับเลขเครื่องยนต์ก็เป็น อาร์ แซด สี่ นะครับ อี ยู เอ นะครับแปดหกเก้าสี่ นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่ะรถคันนี้นะครับซื้อสดไม่มีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ รถคันนี้นะครับใช้งานมาน้อยมากนะครับวิ่งแค่ แปดหมื่นเก้าพันสามร้อยแปดสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคร่าวๆของรถคันนี้กันเลยนะครับว่ารถคันนี้ครับมันจะเป็นอย่างไรมันจะสวยขนาดไหนครับเริ่มต้นจากด้านหน้าที่ท่านผู้ชมเห็นนะจะเป็นไฟใหญ่หน้าโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็มี daylight มาให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะครับมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ใสๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะเห็นไหมกระจังหน้าของเขานะครับโอ้โหโดดเด่นมากเลยด้วยกระจังหน้าโครเมียมนะครับสองชั้นนะครับนี่แล้วก็โลโก้นะครับ Isuzu นะครับเป็นโครเมียมนะครับตัวนี้นะครับอ่าเห็นไหมท่านผู้ชมครับจะมันจะมีชุดแต่งในกันชนมาให้ด้วยโห สวยๆดูสปอร์ตเลยครับเราไปดูด้านข้างกันนี่โห คันนี้ ด้านข้างนี่ครับจะมาด้วยล้อแม็กขอบสิบแปดนะครับเป็น ที อี สามสิบเจ็ด นะครับนี่เห็นไหมจะรัดด้วยยางดันลอปนะครับ เอ ที นะครับ All Terrain นะครับท่านผู้ชมนะยางเป็นยางปีสองพันยี่สิบสองขนาดยางครับสองหกห้านะครับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับผมบอกเลยว่าดอกยางนี่เหลือๆลึกๆใช้ได้ยาวนะครับท่านผู้ชมนะสภาพแม็กนะครับสวยๆนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม ช่วงล่างนี่เห็นไหมพิเศษเลยช่วงล่างท่านผู้ชมเห็นไหมเป็นช่วงล่าง Profender sub tank นะครับท่านผู้ชมนะคิ้วนะครับซุ้มล้อมาให้รอบคันนะครับทั้งสี่ล้อนะครับ รถ พี พี วี นะครับบันไดข้างมีราวหลังคาต้องมีนะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะครับ ฝาครอบกระจกมองข้างสีเดียวตัวรถนะครับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมีให้นะครับท่านผู้ชมตัวนี้นะครับ คิ้วเล่นน้ำตัวนอกของ MU-X จะเป็นคิ้วยางนะครับยังไม่ใช่โครเมียมนะมือเปิดเป็นมือเปิดโครเมียมนะครับท่านผู้ชมนะ เรามาดูกันครับภายในนะครับอ่าแผงประตูนี้ก็เป็นแผงประตูสีดำนะครับเดินด้วยด้ายสีขาวนวมนี่แน่นๆนะครับประตูเดิมแน่นอนนะครับเป็นองค์เป็นอาร์คนะครับของประตูนะครับตรงนี้อ่ะ โครงสร้างอ่า เห็นไหม โครงสร้างรถคันนี้เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหม สวยกริบนะครับสวยกริบเลยรถทุกคันนะครับผมก็ย้ำให้ท่านผู้ชมฟังทุกคลิปนะครับว่ารถนะครับ ที่เกิดอุบัติเหตุนะครับผมจะไม่เอามาทำเป็น guideline ให้ท่านผู้ชมดูนะครับนะตรงนี้ ผมจะนำรถที่สวยๆมา รีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะครับท่านผู้ชมนะเห็นไหมแผงประตูแผงประตูสวยกริบแน่ฮะ รถมันพร้อมใช้อ่ะท่านผู้ชมนะตรงนี้ อ่าปุ๊บเป็นองค์เป็นอักเดิมทุกจุดนะครับนี่มา ไม่ผิดหวังหรอกครับท่านผู้ชมนะใครที่ออกรถกับผมนะครับ ผมรายงานตรงนะครับรายงานตรงๆเลยตรงนี้อ่ะ ระบบเบรกนะครับนี่ก็จะเป็นระบบดิสเบรกสี่ล้ออยู่แล้วนะครับอ่านี่ฮะระบบดิสเบรกสี่ล้อ เอ บี เอส มาให้นะครับยางสวยๆนะครับนี่มาดอกยางคาทรงคาซีสวยนะครับไม่เป็นสนิมแน่นอนนะครับคิ้วซุ้มล้อมานี่ให้ดูโดดเด่นดุดันครับมาดูด้านท้ายกันนี่โอ้โหด้านท้ายนี่ยิ่งยิ่งชอบเลยนะครับนี่สปอยเลอร์มีไฟเบรกรุ่นสามมีนะครับการปัดน้ำฝนมีให้นะครับคิ้วนะครับคิ้วโครเมียมนะครับคาดฝาท้ายมีมาให้นะครับตรงนี้ ในกันชนนะครับมีชุดแต่งมาให้นะครับตรงนี้ ชุดแต่งของเขาจะเป็น Freeform นะครับเห็นไหมชุดแต่งของเขานะครับนะโลโก้ Isuzu นะครับโลโก้ MU-X มีมาให้นะไฟท้ายนี่เป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับสองชิ้นนะครับ ติดกับฝาท้ายติดกับตัวถังนะครับฝาท้ายของเขาเป็นฝาท้าย manual อยู่นะครับตรงนี้ถ้าเป็นฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นตัว Ultimate หรือว่า Elegant นะครับท่านผู้ชมนะ ด้านท้ายของ MU-X นะครับเห็นไหมนี่ พื้นที่ใช้สอยด้านท้ายของเขาก็ก็มีระดับหนึ่งนะมีประมาณนี้นะครับแต่เรามาดูกันนะครับว่ารถเดิมไม่เดิมดูกันอย่างไรดูกันที่หัวน็อตนี่ครับท่านผู้ชมนะหัวน็อตเนี่ยเห็นไหมบอกเลยว่ามันเป็นรถเดิมนะครับแล้วอย่างรถคันนี้มันเป็นสีขาวมุกนะครับเห็นไหม สีขาวมุกโอ้โหหัวหัวน็อตนี่ไม่มีขยับหัวน็อตโช้คนี่ไม่มีขยับนะครับหัวน็อตไฟก็ไม่มีขยับบอกเลยว่ารถคันนี้เป็นรถท้ายเดิมแน่นอนนะครับท่านผู้ชมตรงนี้อ่ะ เรามาดูการพับเบาะกันนะครับพับเบาะกันนะครับตรงนี้ การพับเบาะของ MU-X นี่ง่ายครับง่ายมากกว่ารุ่นอื่นอีกนะครับเห็นไหม รุ่นอื่นนะครับต้องมีสองขยักนะครับแต่รุ่นนี้ขยักเดียวเลยนี่เห็นไหมดึงมาลักษณะนี้นะครับนี่พอดึงไปปุ๊บปากไปครับ แบบนี้เลย MU-X นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมโอ้โหครบๆเลยอิเล็กทรอนิกส์ด้านหลังนะก็จะมีนี่ครับช่องเสียบ power outlet มาให้นะครับตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะช่องเสียบ power outlet นะ ครบเลยตรงนี้อ่า ไปเดี๋ยวเรามาดูด้านซ้ายกันต่อด้านซ้ายเนี่ย ก็เหมือนด้านขวานะครับยางปีเดียวกันนะครับขนาดเดียวกันแบบเดียวกันล้อแม็กลายเดียวกันนะครับสวยๆไม่มีรอยเบียดแน่นอนนะครับกระทรงกระซีสวยนะครับตรงนี้ เห็นไหมแผงประตูแผงประตูนี่สวยกริบเลยอ่ะฮะ ผมรีวิวประมาณนี้นะครับก็น่าจะดูรู้แล้วนะครับว่าเฮ้ยรถมันสวยจริงเว้ยอ่าเนี่ยเห็นไหมถ้ารถมันไม่สวยหรือว่าอะไรเนี่ยเราไม่กล้าเอามาทำรีวิวให้ท่านผู้ชมดูหรอกครับนะ นี่ แล้วอีกอย่างนึงเกิดว่า ผมเอารถเกิดอุบัติเหตุชนหนักมาขาย ให้ท่านผู้ชมนะครับมันก็ส่งผลเสียกับผมอยู่แล้วนะครับนะผมไม่เอารถ แบบนั้นมาขายแน่นอนนะไป นี่ครับสวยๆเห็นไหม ซอกต่างๆของรถคันนี้นะครับดูได้เลยนะครับว่ามันเป็นรถเดิมนะครับรถไม่เคยเกิดเหตุชนหน้าชนท้ายชนข้างแน่นอนนะครับชนข้างเนี่ยก็จะได้ดูเม็ดอาร์คอ่าดูตรงเสานี่ฮะเสากลางหรือเสาเอต่างๆเนี่ยว่ามันไม่มีการขยับน็อตเน็ตไม่มีขยับนี่เห็นไหมสวยจริงนะครับอ่ะ ไปเดี๋ยวเราไปดูภายใต้ห้องเครื่องกันดีกว่านะครับว่าภายใต้ห้องเครื่องของรถคันนี้นะครับ หัวน็อตอะฝาโปรงหน้ามันจะเป็นหัวน็อตเดิมไหมน็อตจะมีขยับไหมชิ้นส่วนอะไรจะเป็นชิ้นส่วนอะไรเดิมไหมมีการเปลี่ยนท่อแทนท่อแคทไหมไปดูกันครับท่านผู้ชมนะครับผมเปิดฝาโปรงหน้ามาแล้วนะครับอ่า จากที่ผมให้ท่านผู้ชมดูด้านท้ายแล้วนี่ผมพาท่านผู้ชมดูด้านหน้านะครับเห็นไหมหัวนงหัวน็อตนี่เป็นหัวน็อตเดิมนะครับไม่มีการขยับ ฝาโปรงหน้าเป็นฝาโปรงหน้าเดิมเดิมดูยังไงมีเม็ดอาร์คนะครับแก้มต่างๆนี่ครับไม่มีขยับนะครับคานรับนี่ ไฟใหญ่หน้าขวาก็เป็นคานเดิมนะครับเป็นมาคานหน้านี่ก็เป็นคานเดิมคานรับไฟใหญ่หน้าซ้ายนี่ก็เป็นคานเดิมตรงคานนี้ก็จะมีแผ่นเพจนะแผ่นเพจก็จะบอกอะไรบ้างบอกเลขเลขตัวรถบอกเลขเครื่องนะครับบอกเลขเกียร์จะบอกตรงนี้นะครับชิ้นทรงชิ้นส่วนอะไหล่นี่ก็เป็นชิ้นส่วนอะไหล่เดิมๆ standard จากโรงงานนะครับไม่มีการปรับแต่งนะครับท่อแทนท่อ cat ไม่มีนะครับนี่ท่อไอดีก็เป็นท่อเดิมนะครับนี่ท่อแทนท่อ cat ท่อ cat เดิมนะครับเทอร์โบเดิมไม่มีการอัพเทอร์โบนะครับตรงนี้ตรงนี้อ่ะคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซีนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับตรงนี้ผมบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหารถแบรนด์หลักอยู่นะครับทั้งเร็วทั้งแรงทั้งประหยัดแนะนำเป็นคันนี้นะครับท่านผู้ชมนะป่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันนะครับว่าภายในห้องโดยสารของรถคันนี้มันจะมี option อะไรบ้างไปดูกันครับท่านผู้ชมนะครับอ่าผมเปิดมาแล้วนะครับเห็นภายในห้องโดยสารของ MU-X หนึ่งจุดเก้า คันนี้นะครับ ภายในของเขานะครับจะเป็นโทนสีดำนะครับ เบาะนะครับจะเป็นเบาะหนังนะครับ สีดำนะครับคู่หน้านะครับ หรือว่าเบาะหนังสีดำทั้งคัน เดินด้วยด้ายขาวนะครับ เบาะนะครับ ตรงเบาะคนขับเนี่ยจะเป็นเบาะไฟฟ้า คนนั่งข้างจะเป็นเบาะ manual นะครับนะเห็นไหมตรงเบาะนะครับก็จะมีระบบ เอส อาร์ เอส Airbag มาด้วยนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้นะเบาะไฟฟ้านะครับนี่เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ปกตินะครับ ตรงนี้อ่ะเรามาดูกันต่อนะครับ กุญแจนะครับเป็นกุญแจรีโมทนะครับนี่เห็นไหมกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับอ่ามาดูกันนะเราจะสตาร์ทนะครับฟังเสียงก่อนนะว่าเครื่องยนต์เป็นยังไงครับนี่สตาร์ทนี่ครับ อันนี้เป็นเสียงเครื่องยนต์เดิมๆนะครับ ไม่ได้มีการปรับแต่งนะครับ ไม่ได้มีการปรับแต่งเลยตรงนี้นะ คงความเป็นเอกลักษณ์เลยครับของ Isuzu นะพวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัยสามก้านนะครับ เห็นไหมพวงมาลัยสามก้าน ตัวพวงมาลัยมี multifunction นะครับนี่ traction control นะครับ พร้อมกับ Adaptive Cruise Control นะครับท่านผู้ชมตรงนี้ การปัดน้ำฝนนะเป็น manual นะครับ ไฟใหญ่หน้าเป็นไฟใหญ่หน้า manual นะครับ ยังไม่ใช่ออโต้นะครับท่านผู้ชมนะรถคันนี้นะครับอ่าหน้าจอของเขานะครับ เห็นไหมเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับ หรือว่าหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับ รถคันนี้วิ่งหรือว่าใช้งานมาแค่ แปดหมื่น นะครับ เก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่ะพวงมาลัยของเขานะครับ พวงมาลัยของเขาก็สามารถปรับขึ้นลงได้แบบนี้นะครับ ปรับขึ้นลงได้นะครับ ไม่สามารถดึงเข้าดึงออกได้นะครับ แต่เขาปรับขึ้นลงได้แบบนี้นะครับอ่าตรงนี้นะครับก็เป็นสวิตช์นะครับ เปิดแอร์ด้านหลังนะครับ ตรงนี้อ่าฮะเครื่องเล่นของเขานะครับ เป็นเครื่องเล่นนะครับ หน้าจอ touch screen นะครับ รองรับ เอฟ เอ็ม ได้ เอ เอ็ม ได้ ซี ดี ได้ DVD ได้นะครับ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ มี Google Map มาให้ครบเลยนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ ผมบอกเลยว่าครบครบนะครับนะแอร์ของเขาเป็นแอร์ออโต้นะครับแอร์ออโต้นะครับนี่เกียร์ออโต้นะครับอ่าสิ่งอำนวยความสะดวกก็จะมีพนักเท้าแขนนะครับ ช่องเก็บของนะครับนี่ไหมใหญ่ๆที่วางแก้วนะครับอ่าอิเล็กทรอนิกส์ก็พวกช่องเสียบ power outlet นะครับ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ตรงนี้ครบๆเลยนะครับ ที่วางแก้วตรงคอนโซลนะครับ มีให้นะครับ ตรงนี้อ่าเห็นไหมเกะต่างๆนะครับ มีมาให้นะครับ ตรงนี้ก็มีช่องเสียบ power outlet อีกนะครับ ตรงนี้อ่าตรงนี้ก็เป็นพวกเกะเก็บเอกสารต่างๆ มีครบนะครับ มีพวก book service พวกคู่มืออยู่นี้นะครับ เราดูสำเนารถเลยนะครับ คันนี้นะครับเป็นรถมือเดียวนะครับท่านผู้ชมนะ เป็นรถมือเดียวนะครับ เลขตัวรถนะครับก็เป็น เอ็ม พี หนึ่ง ที เอฟ อาร์ นะครับ แปดเจ็ด จี เค ที ศูนย์ศูนย์สามห้าเจ็ดหก นะครับ อันนี้คือเลขตัวรถหรือว่าเลขคัสซีเองนะครับ เลขเครื่องยนต์ก็เป็น อาร์ แซด สี่ นะครับ อี ยู นะครับ เอ แปดหกเก้าสี่ นะครับท่านผู้ชมนะรถคันนี้นะครับเป็น เครื่องพันหนึ่งพันเก้าร้อยซีซีนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับคันนี้ท่านผู้ชมนะเป็นไงล่ะเหลือบไปเห็นนะครับนี่ตัว DVD NAVI นะครับเขาจะมีกล้องหน้าติดรถมาให้ด้วยนะครับอันนี้เป็นกล้องเดิมนะครับเป็นกล้องเดิมที่ติดมากับรถนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้โอ้โหเป็นตัวพิเศษนะรุ่นอื่นไม่มีนะครับนะ ม่านบังแดดมีกระจกนะครับฝั่งคนขับไอ้คนนั่งข้างนะครับ คนขับไม่มีกระจกนะครับผ้าหลังคานี่ ไม่เป็นขุยนะครับกิบกิบเลย ไฟอ่านแผนที่สีส้มนะครับนี่เห็นไหม กล่องเก็บแว่นขาไม่หักโอ้โห ระบบ safety มีมาครบนะครับ เอส อาร์ เอส Airbag นะครับมือจับต่างๆมีมาครบเลยนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารแถวที่สองกันนะครับว่าห้องโดยสารแถวที่สองเนี่ยมันจะมี option อะไรบ้างไปดูกันครับท่านผู้ชมนะครับอันนี้คือสภาพนะครับห้องโดยสารแถวที่สองนะครับเห็นไหมเบาะหนังนี่สภาพใหม่กิฟนะครับ เบาะนะครับห้องโดยสารแถวที่สองนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับสไตล์นี้เลยพับมาลักษณะนี้เลยนะครับเห็นไหมปึ๊บอ่าเห็นไหมเพื่อที่จะขึ้นเราก้าวเข้าไปนั่งภายในห้องโดยสารแถวที่สามนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับผมจะพาท่านผู้ชมครับดูห้องโดยสารแถวที่สองก่อน นี่ครับ ผมเข้ามานั่งนะครับภายในห้องโดยสารแถวที่สองนะครับนี่เห็นไหม เข้ามาแล้วนะครับเบาะหนังแน่นๆนะครับนี่เบาะหนังแน่นๆนิ่มๆเลยนะครับอ่าเรามาดูสิ่งอำนวยความสะดวกกันเลย สิ่งอำนวยความสะดวกขาดไม่ได้ก็ต้องมีที่ วางแก้วกับพนักเท้าแขนนะครับช่องวางแก้วตรงแผงประตูมีมาให้นะครับตรงนี้เรามาดูอิเล็กทรอนิกส์เลยนะครับอิเล็กทรอนิกส์ก็จะมีนะครับช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับนี่เห็นไหมมีมาให้ ยู เอส บี นะครับตัวนี้ก็แปลงไฟรถยนต์เป็นไฟบ้านนะครับ เห็นไหม โอ้โห อิเล็กทรอนิกส์ถือว่าครบเลย แล้วก็อ่าโฉมนี้ครับก่อนจะเป็นพวก Active นะครับเขาก็ยังมีจอกลางอยู่นะครับมีจอกลางอยู่ก็เป็นตรงนี้จะเป็นตู้นะครับควบคุมนะครับอ่า control แอร์ตู้ที่สองอย่างนี้ครับแต่ถ้าเกิดเราเปิดนี่นะครับเราต้องกดสวิตช์ที่ผมบอกก่อนนะครับตรงนั้นอะ ตู้พัดลมเนี่ยถึงจะทำงานนะครับเดี๋ยวผมไปกดก่อนนะครับ อ่านี่ นะครับ ต้องกดตรงนี้นะครับกดตรงนี้เสร็จนะครับอ่าเราถึงจะเปิดปิดตู้ control ตรงนี้ได้นะครับนี่ เห็นไหมครับท่านผู้ชมนะเห็นไหม ไฟนะครับไฟในเก๋งนะครับว่าไฟในอ่านแผนที่นะครับสีส้มครับติดครบทุกดวงนะครับนี่เห็นไหมครบครบเลย ตรงนี้นะครับแอร์สามแถวนะครับระบบสเตอริโอ surround รอบทิศทางนะครับระบบ safety และ เอส อาร์ เอส Airbag มาให้ครบครบเลยนะครับดูง่ายๆเลยที่ผมเห็นนะก็มีตรงพวงมาลัยตรงคนข้างๆตรงเบาะนะครับสี่จุดแล้วครับห้าจุดหกจุดเจ็ดจุดแปดจุดเลยนะครับท่านผู้ชมนะระบบ safety มาให้รอบคันถุงลมนิรภัยนี่ตู้มมานี่ก็คือ safety คนในโดยสารเลยตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารแถวที่สามกันดีกว่าว่าขึ้นยังไงเข้าไปนั่งแล้วรู้สึกอย่างไรดูกันนะครับนี่ นะฮะทำแบบที่ผมบอกตอนแรกนะครับง้างนะครับพับเบาะมานะครับให้เบาะมันดีดไปด้านหน้าแบบนี้นะครับเราก็เหยียบบันไดข้างเลยครับก้าวเข้ามานั่งภายในห้องโดยสารแถวที่สามนะครับ ห้องโดยสารแถวที่สามนี่เห็นไหม ผมเข้ามานั่งแล้วนะครับเห็นไหม ขึ้นง่ายนะครับเข้ามาแล้วนะครับอ่าเห็นไหมห้องโดยสารแถวที่สามเนี่ยจะนั่งได้สองคนนะครับถ้ากับรถคันนี้มันเป็นรถเจ็ดที่นั่งก็คือว่าห้องโดยสารแถวที่สองเนี่ยจะนั่งสามคนห้องโดยสารแถวที่สามเนี่ยจะนั่งแค่สองคนนะครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่า เขาออกแบบมาได้ลงตัวดีนะครับดีนะครับดีกว่าที่จะออกแบบมาให้ห้องโดยสารแถวสามนั่งได้สามคนนะผมบอกว่าออกแบบมาแค่สองคนเนี่ยผมบอกเลยว่าสบายนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่าฮะเข้ามานั่งง่ายนะครับเข้ามาแล้วไม่รู้สึกอึดอัด headroom เหลือ legroom เหลือผมบอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับใครที่กำลังมองหารถครอบครัวอยู่นะครับท่านผู้ชมนะ ไปนะผมพาท่านผู้ชมนะครับดูรอบคันแล้วนะครับเดี๋ยวผมไปพาท่านผู้ชมนะครับไปดูช่วงล่างนะครับว่าช่วงล่างที่มันจัดทรงมาเนี่ยช่วงล่างมันจะมีอะไรพิเศษ ไปดูกันครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างกันเลยนะครับว่าช่วงล่าง MU-X คันนี้นะครับผมบอกเลยว่าช่วงล่างคันนี้ที่ผมบอกว่าจัดทรงมาแล้วนะครับมาดูกันว่าเขาจัดทรงอะไรมาบ้างนะครับเริ่มต้นจากช่วงล่างด้านหลังนะครับนี่เห็นไหมเขาจัดทรงมาอะไรเพราะว่าเขาเปลี่ยนโช้คเป็น Profender ตัวมี sub tank นะครับตัวนี้ชุดโช้คนี่ก็ประมาณ สามหมื่นห้าพัน ได้นะครับท่านผู้ชมนะนี่เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหมสวยๆเลยนะครับพร้อมใช้งานนะครับนี่ด้านหลังนี่โช้คพร้อมใช้งานนะครับสปริงนี่พร้อมใช้งานนะครับไม่ล้าแน่นอนนะครับเป็นสปริงเดิมนะครับไม่ได้เอาสปริงเดิมมาตัดนะครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่าช่วงล่างนะท่านผู้ชมเห็นเนี่ยผมบอกเลยว่าดีแน่นอนนี่ครับเดี๋ยวท่านผู้ชมจะไม่เชื่อว่ามันเป็นตัว sub tank นี่ไหมตัวนี้เขาเรียกตัว sub tank นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างด้านหน้ากันนี่ ช่วงล่างด้านหน้านี่ก็เป็นโช้ค Profender sub tank เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะ ช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยผมก็จะให้ท่านผู้ชมดูนะครับบูชปีกนกบนบูชปีกนกล่างลูกหมากต่างๆนะครับว่ามันไม่ฉีกไม่ขาดนะครับอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานโช้คเป็นโช้ค Profender ปรับ strut ได้นะครับตรงนี้ก็เป็นลูกยางกระแทกนะครับตรงนี้ผมบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหารถใช้งานอยู่ครับผมแนะนำคันนี้เลย เครื่องดีช่วงล่างดีแน่นอนเดี๋ยวท่านผู้ชมจะไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปโดดคอสะพานนะครับว่า รถที่มันจัดทรงด้วยโช้ค Profender มาเนี่ยช่วงล่างมันจะดีจริงไหมไปดูกันครับท่านผู้ชมครับอ่าผมพาท่านผู้ชมนะครับดูช่วงล่างแล้วครับว่ารถคันนี้มันมีการจัดทรงมานะครับมีการเปลี่ยนโช้คเป็นโช้ค Profender มานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าช่วงล่างของรถที่เปลี่ยนโช้ค Profender มาแล้วมันจะดีขนาดไหนนะครับตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับ ช่วงล่างนะครับ ผมถือว่า ความรู้สึกผมนะครับอ่าช่วงล่าง Profender ที่เขาเปลี่ยนมานะครับ อ่าเนี่ยถือว่าดีนะครับ ไม่กระด้างนะครับ ไม่กระด้างนะครับ ตรงนี้อ่าฮะ ไม่กระด้างเลย เดี๋ยวขอคาดเข็มขัดก่อน แล้วผมก็จะให้ดูอัตราเร่งบ้างนะครับ อันนี้นะครับผมปล่อยมือเห็นไหม เนี่ยถือว่าช่วงล่างดีนะครับ ช่วงล่างดีเลย ศูนย์ตรงแน่นอนนะครับ ศูนย์ตรงแน่นอน เรามาดูอัตราเร่งกันดีกว่านะครับว่าเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเนี่ยมันจะแรงขนาดไหนนะครับ อันนี้ อันนี้นะครับ ผมปล่อยมือแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม อ่าเห็นไหมช่วงล่างดีนะครับ อัตราเร่งดีนะครับ เครื่องเกียร์นี่สมบูรณ์ทุกจุดนะครับนะ เครื่อง smooth นะเกียร์ smooth นะผมบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหานะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเราไปฟังราคากันอีกรอบนะครับ ว่าวันนี้ผมจะเอา ISUZU MU-X นะครับ หนึ่งจุดเก้า DVD Navigator นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับ มาขายเท่าไหร่มาไปฟังราคากัน ครับท่านผู้ชมนะครับ ผมพาท่านผู้ชมนะครับ ดูรอบคันแล้วนะครับ ดูด้านหน้าด้านท้ายภายในช่วงล่าง test ได้เรียบร้อยแล้วมาฟังราคากันอีกรอบนะครับ ว่าวันนี้ผมจะเอา ISUZU MU-X นะครับนี่ หนึ่งจุดเก้า DVD Navigator นะครับ สอง ดับเบิลยู ดี ปี สองพันสิบเก้า มาขายเท่าไหร่ วันนี้นะครับ ผมเอามาขายในราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ย้ำว่า เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น คิดจะออกรถนะครับกับเซลล์อาร์ตนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวเซลล์อาร์ตบริการถึงที่นะครับ รถคันนี้นะครับ เครดิตดีนะครับ ใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถนะครับ ได้รับดอกเบี้ยพิเศษตลอดอายุสัญญาด้วยนะครับ คิดจะออกรถคิดถึงอาร์ต BIGCAR นะครับ ก่อนจบคลิปนี้นะครับ ผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับ ว่าคลิปหน้าผมจะเอารถไหนมานำเสนออีก วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.